สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนเด้อค่ะ ทักทายกันจากศรีสะเกษอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ป้าบ่ได้พาเที่ยวใด มื้อนี้ป้าสิพักร่างกาย แต่สิพาพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกคนไปใช้บริการนวดแผนไทยเด้อจ้า ความพิเศษตรงนี้ก็คือมื้อนี้ป้าได้รับการนวดจาก หมอนวดที่เป็นคนพิการทางสายตา เอาง่ายๆภาษาบ้านๆก็เรียกว่าตาบอดนั่นเองค่ะ ผู้ใดที่ชื่นชอบการนวดคือป้าก็อย่าลืมไปใช้บริการเด้อค่ะ ไผผ่านไปผ่านมาศรีสะเกษ ที่อยู่ร้านนวดนี่ป้าสิบอกไว้ด้านหลังเด้อจ้า ผู้ใดมักนวดแรง มักนวดเบา หรือนวดผ่อนคลาย สามารถบอกหมอนวดเพิ่นได้เลยค่ะ ว่าอยากสิเอาเบาๆหรือเอาแบบหนักๆ ส่วนป้าขนาดกลางๆค่ะ เพราะถ้าแม่นบอกหนักนี่หนักแรงอีหลีเด้อจ้า ย้านเจ็บโต ส่ำนี้ก็เจ็บอยู่ว่าซั้น แต่ก็ ต้องสู้ เพราะว่าป้านี่เป็นคนปวดหลังเรื้อรัง แม่นอยู่ค่ะ การปวดหลังอาจสิบ่เฮ็ดให้ผู้ใดเสียชีวิต แต่ อาการปวดมันก็ทำให้กระทบต่อการทำงานของเราคือกัน เป็นต้นว่าการลุกยืนเดินนั่ง ซึ่งเอาตามความเป็นจริงแล้วป้าก็เป็นคนค่อนข้างกระโดกกระเดกเนาะ สิให้ป้าค่อยค่อยนั่งยองยกของ ค่อยค่อยหันเวลามีคนเอิ้น หรือหยิบจับหยังก็ให้เป็นตามที่ว่าเพิ่นบอกว่าคนเราควรจะวางท่านั้นหรือหยิบท่านั้นจับท่านี้ เอาเป็นว่าป้าเฮ็ดบ่ได้ นี่ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ป้าชื่นชอบการนวด เพราะการนวดป้าถือว่าเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่ง แล้วก็การที่เรายอมให้คนอื่นนวดได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงนี่ถือว่าเป็นการใช้สมาธิอย่างหนึ่งของป้า การผ่อนคลายแบบนี้เป็นการพักผ่อนของป้าอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นมื้อนี้ป้าก็เลยพาทุกๆคนไปนวดกับป้าเด้อจ้า ผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ติดต่อสอบถามได้ค่ะ เดี๋ยวป้าจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ร้านไว้ให้เด้อจ้า ก่อนอื่นป้าก็ขอออกตัวไว้ก่อนเด้อจ้า การถ่ายทำคลิปนี้หรือแนะนำร้านนี่ป้าบ่ได้ค่าโฆษณาใดๆเด้อค่ะ มานวดป้าก็ยังเสียเงินคือเก่า แต่ป้ามีความรู้สึกว่าเพิ่นพิการแล้ว แต่เพิ่นก็ยังขยันทำมาหากิน ก็เลยแอบหวังเล็กๆว่าเผื่อมีผู้ใดผ่านไปผ่านมามาเห็นคลิป แล้วก็สิสนใจในการนวดหรือไปใช้บริการ ก็ถือว่าเป็นการช่วยเหลือผู้พิการอีกทางหนึ่งได้เด้อจ้า ช่วยเหลือท่านให้มี แรงใจในการทำมาหากินต่อสู้ชีวิตต่อน่ะเนาะค่ะเนาะ ด้วยสถานการณ์โควิดผู้ใดก็รู้ว่าทำมาหากินลำบาก เราช่วยกันได้แบบใดก็พยายามช่วยกันเนาะค่ะ ที่จริงล่ะอาจารย์เพิ่นก็บ่อยากให้ป้า ทำคลิปดอก เพราะเพิ่นว่าย้านสิเข้าข่ายโฆษณา แต่ป้า คิดว่าทุกคนก็เข้าใจในความปรารถนาดีของป้า ซึ่งตั้งใจเฮ็ดอีหลีเพื่อที่สิช่วยเพิ่น จักสิช่วยได้บ่บุ แต่เราก็มาเป็นกำลังใจให้อาจารย์กันเด้อจ้า สำหรับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่สนใจมานวด ก็เชิญได้เด้อค่ะร้านบัวทิพย์เบอร์โทร
ศูนย์แปดหนึ่ง ห้าแปดหนึ่ง สามห้าสองสี่ครับ
ราคานวดก็อยู่ที่ชั่วโมงละ
หนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ
ค่ะ ผู้ใดสนใจแล้วก็มักในการนวดก็เรียนเชิญเด้อค่ะ
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนบ้านลูกเสือครับ ตำบลเมืองใต้ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณหมอมงคล สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ